ตัวแรกผมขอใส่เป็นไอตัวโซ่แล้วกันนะครับ นี่ฮะไอตัวโซ่เนี่ยมันเป็นปฏิปักษ์กับแอสตาอยู่แล้วใช่ไหมปาดเข้าไปเรียบร้อยฮะตายครับตัวไหนตายก็ too easy ครับแล้วก็ขอตัวนี้ต่อ skill สองเข้าไป ติด mark ทุกตัวแบบนี้ too easy ฮะอ้าวเรียบร้อยฮะแบบนี้ไม่ต้องคิดอะไรมาก skill หนึ่งเข้าไปต่อฮะชวกเอ้าแบบนี้ก็ too easy อีกแล้ว skill หนึ่งเข้าไปปาดอีกเรียบร้อยโอ้โหทุบหัวเอาไม่ตายฮะแหมถ้าตายนี่ก็คือหมดตี้เลยนะแอสตาเก็บหมดครับเอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผม Necross และคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวทีมน็อกรอบในเกม Black Clover Mobile นั่นเองนะครับผมต้องบอกเลยว่าทีมนี้เป็นทีมที่ perfect มากๆเท่าที่ผมเคยเล่นมาเลยนะครับและก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยสำหรับคนไหนที่อยากติดตามข้อมูลข่าวสารและ guideline ดีๆก็อย่าลืมกดติดตาม channel นี้เอาไว้นะครับเพราะว่าผมมีเมนูเด็ดๆมาเสิร์ฟให้ทุกคลิปแน่นอนและสำหรับใครคนไหนที่กำลังมองหา community ของเกมนี้อยู่นะครับผมก็แนะนำกลุ่ม Facebook ที่ผมดูแลอยู่เนาะคนไหนมีข้อมูลอะไรสอบถามเพิ่มเติมได้ในกลุ่มเลยนะครับหรือจะคอมเมนต์ไว้ก็ได้ถ้าหากผมมีเวลาว่างผมจะแวะมาตอบให้นั่นเองแต่ว่ายังไม่หมดนะครับสำหรับคนไหนที่สนใจบริการเติมเกม Necross เปิดร้านเติมเกมเกม Black Clover Mobile เซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแปะป้ายราคาสินค้าให้ละกันคนไหนสนใจก็ทัก Facebook ส่วนตัวของผมมาได้เลยนะครับคลิกที่ตัว i ด้านขวาบนหรือคลิกลิงก์ใน description ก็ได้นะครับแต่ว่าการเติมเกมตรงนี้ผมจะต้องใช้ ไอ ดี แล้วก็รหัสผ่านเข้าไปเติมในเกมให้นั่นเองนะครับเอาล่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของทีมน็อกรอบกันเลยดีกว่าว่ามีตัวละครไหนบ้างนะครับตัวแรกเลยฮะยามิสุเกฮิโร่สีแดงนั่นเองนะครับผมตัวที่สองครับก็จะเป็นในส่วนของแอสตานะครับแอสตา Limited หรือว่าแอสตานักเรียนนั่นเองครับแล้วก็ตัวที่สามครับได้แก่วิลเลียมแวนเจสนะครับผมหัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณสีทองนั่นเองและตัวสุดท้ายนะครับเจชาร์ลอตโรสเล่หรือว่าชาร์ลอตซูเกฮิโร่นั่นเองนะครับอันนี้ผมจะเอานามสกุลของยามิมาใส่แทนเขานะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูรีวิวใน พี วี อี กันหน่อยละกันนะครับซึ่งด่านที่ผมจะให้คุณผู้ชมได้รับชมเป็นตัวอย่างจะเป็น Portal Dungeon นั่นเองอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมลองเล่นดูแล้วมัน perfect จริงๆครับคุณผู้ชมมันเล่นได้แบบโอเคมากๆเลยนะนี่ครับ Portal Dungeon อ่าขอเป็นดัน Nightmare ดันนี้แล้วกันนะครับ ผมจะจัดทีมแบบนี้เลยนะครับค่าพลังผม เก้าหมื่นเก้าพัน นะ dungeon แนะนำอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพัน นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยนะครับให้คุณผู้ชมมาดูกันว่ามันจะ perfect ขนาดไหนและผมบอกเลยว่ามันฟินมากๆนะถ้าหากเราทำ combo สำเร็จนั่นเองและมันไม่ได้สำเร็จยากขนาดนั้นนะสำเร็จค่อนข้างง่ายด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมจะใช้ Ultimate William Van Jess ก่อนนะครับเพื่อที่จะ buff ในส่วนของเกราะสะท้อนนะครับหรือว่าการสะท้อนด้วย skill ที่หนึ่งให้กับตัวที่มีค่าพลังโจมตีสูงที่สุดนะครับตอนนี้ตัวที่มีค่าพลังโจมตีสูงที่สุดของผมก็คือตัวยามินั่นเองเห็นไหมได้รับ buff แล้วนะฮะนี่ครับผม buff สะท้อนนะครับทีนี้มันจะเป็นรอบของตัวชาร์ลอตนะครับเพราะว่าตัวละครสาย support หรือสาย debuffer จะมีความเร็วมากกว่าตัวละครสาย damage นั่นเองนะครับผมจะใช้ที่ skill สอง skill สองมีความสามารถก็คือจะมีโอกาสติด mark ใส่ศัตรูนะครับสัญลักษณ์ mark ก็จะเป็นคล้ายๆรูปบวกตรงนี้เลยนะและถ้าหากตัวละครตัวไหนฆ่าตัวละครศัตรูที่มีสัญลักษณ์ mark ตรงนี้ได้จะได้รับรอบพิเศษนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะขอใช้ในส่วนของ skill นี้แล้วกันนะโจมตีใส่ตัวนี้ครับ อ่ะชึ่มเรียบร้อยอ่ะไม่ตายไม่เป็นไรนะครับไม่ซีเรียสอยู่แล้ว อ่ะศัตรูโจมตีมาครับไม่เป็นไรผมจะใช้ที่ skill หนึ่งโจมตีตัวนี้ ชึบชึบเรียบร้อยฮะ อ่าแล้วก็ขอใช้ skill ultimate นะครับโจมตีใส่ตัวนี้ ultimate ของแอสตานะครับถ้าหากโจมตีศัตรูที่มี เอช พี มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะได้รับในส่วนของรอบพิเศษนั่นเองหรือว่าการน็อกรอบนะครับผมจะโจมตีตัวนี้แล้วกันเอาไปเลยแอสตา โอ้ระเรียบร้อยอ่าโอเคไม่ตายไม่เป็นไรครับไม่ได้กะให้ตายไงแล้วก็ผมจะใช้ skill สองมาโจมตีตัวนี้ อันนี้ก็ไม่น่าตายนะครับเพราะว่าธาตุเราแพ้นะครับผมแพ้สีนะแต่ว่าไม่เป็นไร ถือว่าทำได้ดีอยู่นะฮะเมื่อกี้นี้ก็มีการน็อกรอบเล็กๆน้อยๆมา แต่ว่าภาพยังเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมเห็นภาพชัดๆกันนะ buff มา แล้วก็ยามิสุเกฮิโร่ครับ ยังไม่ถึงรอบนะเอาตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ ฟันเข้าไปไม่ตายครับเสร็จยามิหมดตอนนี้ skill หนึ่งยามิครับปาดเข้าไปชิงชิงเรียบร้อยตัวนี้ตายได้น็อกรอบครับแล้วก็ปาดอีกครับชิงชิงเป็นไงเออค่อนข้าง perfect มากๆเลยครับแล้วก็ตีอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับผม ตอนนี้ก็จะเป็น wave สุดท้ายแล้วนะครับ dungeon ตรงนี้มันจะมีทั้งหมดสอง wave นะ อ่ะโอเคเสกไม่ติดครับวิลเลียม skill หนึ่งเมื่อกี้แล้วก็ skill ultimate ของชาร์ล็อตครับลดพลังโจมตีศัตรู ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับค่อนข้างลดเยอะมากๆเลยนะครับและยังมี debuff เลือดไหลอีกอันนี้ก็ถือว่า perfect มากๆครับเดี๋ยวผมจะใช้ skill สองยามิใส่ตัวละครที่มี debuff เลือดไหลนะครับ damage ที่ทำได้จะแรงขึ้นและมีโอกาสติดสถานะ stun ด้วยนั่นเองครับเห็นไหม ตอนนี้ศัตรูติด stun แล้วนะครับแล้วก็เป็นรอบของแอสตานะครับแอสตาผมจะตีตัวนี้แล้วกันกระโดดฟันไปหนึ่งทีฮะ หลังจากนั้นก็เป็นรอบของศัตรูครับ ศัตรูก็ตะปบแอสตาไปหนึ่งทีฮะ damage แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ครับยังถือว่า too easy อยู่และเดี๋ยวผมจะ buff ให้แอสตาขึ้นมานะครับเพราะว่าแอสตาค่า speed น้อยกว่าศัตรู buff ขึ้นมาหน่อยได้ฮิวเลือดด้วยนะครับพอดีว่าแวนเจสของผมมีการ์ดประจำตัวนั่นเองครับ และชาร์ลอตก็ skill สองเข้าไปครับ เรียบร้อยฮะติด mark ไหมตัวไหนติด mark อ้าวติดสองตัวเลยแบบนี้ก็ too easy ครับขอใส่ไอ้เจ้าตัวกอริลลาตรงนี้ก่อนละกันเอ้ยไม่ใช่มันคือหมีฮะโจมตีหมีเรียบร้อยฮะได้น็อกรอบมาอีกหนึ่งทีครับจังหวะนี้ก็ใส่ skill หนึ่งใส่ตัวนี้ชวิงไม่ตายไม่เป็นไรครับ too easy อยู่แล้วยามิสุกิเฮโร่จบสวยๆด้วย skill ultimate ไป ยามิมาโฮ ยามิมาทุย แล้วก็อือเมียวงี้ไป เรียบร้อยฮะ too easy เออ ตี้นี้จะเป็นตี้ที่ดีมากๆนะในกรณีที่เรานั่งกดเองนะครับแต่ว่าถ้าหากเราอยากฟาร์ม auto เนี่ยตี้นี้ก็เป็นอะไรที่ลำบากนิดนึงนะแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นลำบากแบบอะไรขนาดนั้นผมมองว่ายังเป็นทีมฟาร์มที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะสำหรับตรงนี้อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะลองไปตีบอสโนเอลให้คุณผู้ชมดูเมื่อคืนผมลอง test แล้วแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกินไปหรือเปล่าตี้นี้นะครับคุณผู้ชมก็อาจจะสงสัยว่ามันเกินไปจริงไหมเดี๋ยวผมพาไปดูครับบอสโนเอลที่ผมตีนะครับจะเป็นในส่วนของบอสแสนห้านะและคุณผู้ชมจำได้ไหมว่าค่าพลังผมเท่าไหร่ค่าพลังผม เก้าห หมื่นเก้าพัน แล้วมันชนะเฉยเลย ผมยังงงเลยฮะ เดี๋ยวผมจะมาเผยเทคนิคการเล่นตีนี้ให้คุณผู้ชมดูนะครับ <coughs> ขออภัยครับพอดีเป็นหวัด ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูที่อาหารครับ อาหารผมจะหา buff ในส่วนของพลังโจมตีนะครับ แต่ว่าตรงนี้ไม่มีนะ ไม่มีก็ไม่เป็นไรเอา อี เอ็กซ์ พี เข้าแทนก็ได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลุยกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้คุณผู้ชมดูนะครับ อาจจะแพ้นะ ต้องบอกไว้เลยว่าอาจจะแพ้แต่ว่ามันเกือบชนะจริงๆครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ทีมผมเนี่ยมีแวนเจสอยู่แวนเจสจะ buff ให้กับตัวละครยามิในการสะท้อน damage skill ที่หนึ่งเนาะตรงนี้จะเป็นอะไรที่ดีมากๆ เพราะว่าตัวละครศัตรูสองตัวเนี่ยไอ้เจ้าน้ำวนพายุเนี่ยมันจะโจมตีในรูปแบบหมู่นั่นเองครับเพราะฉะนั้นมันก็จะโจมตีโดนยามิอยู่แล้วนั่นเองครับทีนี้ถ้าหากโดนยามิยามิเขาก็จะปาด skill หนึ่งออกไปแบบรัวๆเลย สังเกตนะอันนี้โจมตียามิปาดเข้าไปเรียบร้อยเห็นไหม damage สี่หมื่นสองพันนะโคตรแรงเลย ตีอีกอ้าวโดนยามิสะท้อนอีกไปฮะเรียบร้อย อันนี้ สองหมื่นเก้าพันครับเบาลง แต่ว่าสะท้อนอีกครับ นี่ฮะสะท้อนเข้าไปเป็นไงโอ้โหนี่มันตีน็อกรอบสะท้อน damage ชัดๆครับพอถึงชาร์ลอตตรงนี้นะครับไม่ต้องทำอะไรมากแล้วตีธรรมดาก็พอครับอันนี้ยังไม่ได้ถึงรอบของยามิเลยนะคุณผู้ชมครับอันเนี้ยรอบยามิก็ปาดเข้าไปเป็นไงเออเกือบตายหมดนะฮะและตรงนี้แอสตาก็จบแบบสวยๆไปเรียบร้อยโอ้โหผมบอกเลยว่า too easy มากๆครับและก็ตอนนี้มาถึงบอสโนเอลนะครับบอสโนเอลมีโล่อยู่ สี่หมื่นเก้าพัน ซึ่งรอบแรกนะครับผมจะไม่ใช้ในส่วนของ ultimate ผสานของตัวแอสตานะผมจะตีโล่ให้มันแตกไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยใช้ ultimate ผสานของแอสตาตอนที่บอสโนเอลได้ buff โล่คืนมานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขอใช้ skill สองใส่กับยามิหน่อยละกันนะครับ buff ยามิขึ้นมาหน่อยเอา damage แรงๆครับ ผมจะใช้ที่ skill หนึ่งปาดไปก่อนครับให้ติด debuff เลือดไหลแต่ว่าถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็ทีนี้ชาร์ลอตครับขอใช้ที่ skill สองก่อนแล้วกันนะ โอเคติด mark ไปเรียบร้อยติดอยู่นะครับแต่ว่าตรงนี้ mark จะไม่มีความหมายเท่าไหร่เพราะมันเป็นตัวบอสนั่นเองและในส่วนแอสตาครับผมจะใช้ skill สองตีเข้าไปครับอะชึบชึบอ่าได้ หมื่นหกพัน นะครับโล่เกือบหมดเลยและตอนนี้ตัวละครศัตรูก็ตีมาครับโดนแรงอยู่นะยามิยังอยู่นะยามิยังอยู่ขอ skill สองปาดไปก่อนแล้วกันครับลบโล่ไป อะชวิงเรียบร้อยฮะได้ สองหมื่นแปดพัน damage แรงมากๆเลยนะครับวิลเลียมแมนเจส skill หนึ่งตัดไปเรียบร้อยได้ สองพันสามร้อย ถือว่าดูดีในระดับหนึ่งแล้วกันนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นรอบของแอสตา skill หนึ่งไว้ก่อนครับเก็บ ultimate เอาไว้ครับทีนี้ก็มาเป็นรอบของชาร์ลอตครับชาร์ลอตซูเกโร่ skill ultimate ไปเลยตรงนี้จะ nerf ในส่วนของพลังโจมตีของศัตรูนะครับ nerf ไปฮะ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ติด debuff เลือดไหลด้วยถือว่าสวยเลยครับอ่ะโนเอลก็โจมตีหมู่มาแล้วก็ buff โล่ครับ buff โล่ไหม อ่าไม่ buff เหรออ่า buff เรียบร้อยแล้วครับ สี่หมื่นเก้าพัน นะทีนี้สังเกตด้านซ้ายบนเห็นไหมโล่เขาเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นผมจะ buff ในส่วนของแอสตาขึ้นมาก่อนครับ วิลเลียมแวนเจส skill สอง buff แอสตาครับแอสตาไม่ต้องคิดอะไรมากเปิดไปที่ skill ผสานเลยครับเพื่อที่จะลบโล่ของศัตรูลบไปเรียบร้อยฮะปาดเข้าไปแอสตาเอาชุบเรียบร้อยเห็นไหมเห็นสัญลักษณ์ debuff ไหมฮะเมื่อกี้นี้แล้วก็โดน damage แรงขึ้นอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ skill หนึ่งชาร์ลอตเข้าไปฮะ too easy ครับผมและยามิสุเกโร่ skill ultimate จบแบบสวยๆไปฮะ ยามิมาโฮยามิมาทุย เรียบร้อยฮะ สองหมื่นสามพัน ยังไม่จบฮะ ยังได้อยู่ โนเอลของเขานี่ยังยืนอยู่นะครับ แต่ว่า ultimate มาแบบนี้ เป็นไงฮะ ทีมเนคอสยังอยู่หรือเปล่าฮะ ตายไปหนึ่งตัว สองตัวฮะ แหมคู่ผัวเมียตายซะแล้ว แต่ไม่เป็นไร แอสตายังยืนอยู่ครับ skill ไปแอสตา skill สองช่วงเชงเชงเชงเรียบร้อยครับเป็นไง เออ นี่เล่นแบบสดๆให้คุณผู้ชมดูนะ และก็ดูเหมือนว่ามันจะสามารถฟาร์มแบบนี้ได้เรื่อยๆด้วยนะครับ แต่ว่าจะต้องมากดมือเอาเอง โอ้นี่ค่าพลังห่างกันเกิน ห้าหมื่น เลยนะ ผมยังงงมากเลย เออ ไอ ดี เก่าผมที่ทำเป็น ไอ ดี แรกทำไม่ได้ถึงขนาดนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะว้าวมากๆเลยนะ ค่าพลังแสนห้านะของผม เก้าหมื่นเก้าพัน ครับ <laughs> ค่อนข้างโอเค perfect มากๆเลย คนไหนมีชาร์ล็อตแนะนำให้ปั้นนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูใน พี วี พี บ้างนะครับ แต่ว่า gameplay พี วี พี ผมไม่มีให้แบบโจมตีคนนะ ส่วนใหญ่จะมีแต่ bot ครับ ยังไงขออภัยไปด้วยแล้วกัน ผมกลัวไม่มี gameplay ให้คุณผู้ชมดู เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า gameplay พี วี พี มันจะออกมาประมาณไหนนั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยนะ เดี๋ยวผมก็จะใช้ skill ultimate ของวิลเลียมแวนเจสก่อนเพื่อนเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกเลยว่าการ buff skill สะท้อน damage เนี่ยมัน perfect มากๆเลยสำหรับยามิสุเกฮิโร่นะครับ ultimate ไป แล้วก็ยามินะครับ เตรียมป่า skill หนึ่ง อันนี้จะเป็นชาร์ลอตนะครับ ขอติดที่ skill สองก่อนแล้วกันนะ โอ้ระเรียบร้อยฮะ ติด mark ไหม ติด mark สี่ตัวเลย โอ้โห แบบนี้ too easy ครับ ยามิสุเกฮิโร่ขอ skill หนึ่งไปก่อนแล้วกัน ปาดให้เลือดเหลือน้อยครับอ่า สวยฮะ สวยแบบนี้ฮะ เอาแบบนี้โจมตีหมู่หรือเปล่า หมู่ไหมอ้าวไม่หมู่ครับแหมถ้าโจมตีหมู่เนี่ยยามิปาดกลับรัวๆครับ เออแต่ว่าอาจจะไม่ปาดก็ได้เพราะว่ามันถึงรอบยามิแล้วใช่ไหม ตรงนี้ในส่วนของแอสตาครับ ultimate ใส่ไปก่อนเลย ตัวแรกผมขอใส่เป็นไอตัวโซ่แล้วกันนะครับ นี่ฮะไอตัวโซ่เนี่ยมันเป็นปฏิปักษ์กับแอสตาอยู่แล้วใช่ไหมปาดเข้าไปเรียบร้อยฮะตายครับตัวไหนตายก็ too easy ครับแล้วก็ขอตัวนี้ต่อ skill สองเข้าไป ติด mark ทุกตัวแบบนี้ too easy ฮะอ้าวเรียบร้อยฮะแบบนี้ไม่ต้องคิดอะไรมาก skill หนึ่งเข้าไปต่อฮะชแวกเอ้าแบบนี้ก็ too easy อีกแล้ว skill หนึ่งเข้าไปปาดอีกเรียบร้อยโอ้โหทุบหัวเอาไม่ตายฮะแหมถ้าตายนี่ก็คือหมดตี้เลยนะแอสตาเก็บหมดครับศัตรูก็ skill สวนกลับมาแต่ว่าก็ too easy ครับตรงนี้มันเป็น bot นะ <laughs> แล้วก็น่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยครับเอ้าจบที่แอสตาเหรอแอสตาจบก็ขอด้วย skill สองแบบสวยๆแบบนี้แล้วกันนะจ๊ะพี่จ๋าเรียบร้อยฮะและนี่ก็คือประโยชน์และก็ความสามารถของทีมน็อกรอบ and สะท้อน damage นั่นเองนะครับแถมให้นะแถมสะท้อน damage ให้ด้วยเพราะว่าการสะท้อนของวิลเลียมแวนเจสที่ buff ให้กับตัวละครยามิสุเกโร่มันเป็นอะไรที่ perfect มากๆเลยนั่นเองนะครับเอาละครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่าสามารถสร้างความบันเทิงให้กับคุณผู้ชมได้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็ subscribe ให้ผมหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมเนครอสขอตัวลาไปก่อนเล่นเกมให้สนุกและอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอส่วนตัวผมขอไปกินยาพาราก่อนนะครับช่วงนี้ไม่สบายจริงๆอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยยังไงคุณผู้ชมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ